พระกรรมฐาน คำว่ากรรมฐาน แปลว่าท่านแปลว่าที่ตั้งแห่งการงาน ฐานะแปลว่าที่ตั้ง หรือฐาน ฐานแห่งการงาน ฐานแห่งโรงงาน ฐานที่ทำงาน ก็ได้งั้นแหละ แต่กรรมก็คือกรรมก็คือการงาน การงานที่ทำ กรรมฐานอยู่ที่ไหน กรรมฐานอยู่ที่ จิต และกรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์ภายนอกเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน พูดถึงสมถกรรมฐานก่อน สมถกรรมฐานคือ กรรมฐานที่ ทำให้จิตสงบ จิตสงบแล้วพบความสุขท่านทั้งหลาย ความสุขนี่ใครๆก็อยากได้ ทุกคนมีชีวิตก็ต้องการความสุขนะ ถ้าเรามีความสุขได้ ก็ได้ด้วยจิตสงบไม่มีใครได้ความสุขสงบไม่มีใครได้ความสุขด้วยจิตฟุ้งซ่านนะ ต้องจิตสงบและได้ความสุขความสุขนั้นเป็นความสุขที่ กลายเป็นสุขสงบร่มเย็น สบาย ซาบซึ้ง บางทีเกิดปีติ อันนี้ต้อง ทำจิตให้สงบด้วยการเจริญภาวนา อย่างพระพุทธเจ้า ทรงเจริญภาวนาด้วยอานาปานสติคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จิตสงบนิ่งจน ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกอริยสาวิกา ท่านฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า นั่งฟังไปจิตส่งไปตามกระแสธรรมะ พระพุทธเจ้าเทศจบท่านได้บรรลุ เป็นพระอริยบุคคล อันนั้นเพราะเหตุผล มีอยู่นะ คือท่านได้สร้างบุญมาปางก่อน อธิษฐานขอเกิดร่วมกับพระพุทธเจ้ามา แล้วก็ ประการที่สองก็คือท่านได้พบพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ปลื้มใจ ยินดีฟังธรรม พระพุทธเจ้าเทศไพเราะด้วย ไม่เคยมีใครเทศมาก่อนด้วย ทำให้ท่านเหล่านั้นได้บรรลุง่ายนะเพราะได้ สมถกรรมฐานและท่านไปถึงวิปัสสนากรรมฐานนะ